ในโปรโมชั่น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้อะไรบ้างไปดูกันเลยครับ เปลี่ยนช่วงล่างเป็นชุดโหลด Profender ครับตัว สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ People Story Car แปดเก้า นะครับ วันนี้ People จะพาพี่ๆมาชมรถแต่งอีกหนึ่งคันครับ เป็นรุ่น Everest WILDTRAK นะครับ ในโปรโมชั่น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้อะไรบ้างไปดูกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยตรงนี้ กระจังหน้า ตัวใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าแลนดอนนะครับ มีไฟ mini light ให้ทั้งหมด สาม จุดนะครับ แล้วก็ตัวสีตรงนี้สามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าลูกค้าอยากได้สีอะไรนะครับ ด้านข้างของตัวกระจังจะมีไฟ daylight ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ เวลาสตาร์ทรถเดี๋ยวกดให้ดู ติดไหมอ่าติดอยู่นะครับ โอเค เวลาเวลาสตาร์ทรถก็จะมีไฟ daylight ขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวลอกออกได้ ตรงตาไฟ ตรงนี้อ่าลูกค้าลมเออเขาเรียกว่าติดฟิล์มรมดำด้วยนะครับ และเป็นสีชาครับสีรมดำด้านล่างก็จะมีตัวชุด เอ เค ซี ครับ เปลี่ยนครอบครอบตัวกันชนเข้าไป เป็นทรง เอ เค ซี นะครับหล่อๆแบบนี้ ตัวรถเอง wrap เป็นสีเทาแลมโบทั้งคันนะครับ แต่งเลยมาดูด้านข้างครับ ตัวนี้ใส่ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ รัดด้วยยาง Toyota อาร์ ที สอง เจ็ด ห้า ทับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ
เพิ่มสมรรถนะการเบรกให้กับตัวรถด้วย Brembo Panamera ขนาดจาน สี่ร้อยสิบ มิล ปั๊มเบรกด้านหน้า หก pot ด้านหลัง สี่ร้อย มิล ปั๊มเบรก สี่ pot คาลิปเปอร์สามารถ custom สีได้ วัสดุจานผลิตมาจากไฮคาร์บอนคุณภาพสูง ทนความร้อนได้ดี
เปลี่ยนช่วงล่างเป็นชุดโหลด Profender ครับ ตัวโช้ค Monotube สองจุดศูนย์ ของ Profender นะครับ ตัวนี้มี sub tank ด้วยปรับได้ทั้งหมด แปด ระดับ มาดูตัวด้านข้างของเจ้า Everest อันนี้ก็คือรับ wrap wrap เป็นสีเทานะครับทั้งคันแล้วก็ด้านบนของครึ่งคันจะเป็นสีดำนะครับ เป็นดำด้านท้ายของเจ้าตัว Everest WILDTRAK ก็จะ wrap เป็นสีชาด้วยนะครับ รมดำตามไฟท้ายนะครับหล่อๆแบบนี้เลยดูดุด้านล่างก็จะเป็นตัวกันชนท้ายของ เอ เค ซี นะครับ ประมาณนี้ก็ด้านล่างปิดตรงนี้ไม่ได้เอาให้ดูสำหรับชุดแต่งนะครับ รอบคันแบบนี้เลยก็คือโปรโมชั่น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ แปด หก สอง ปีโป้ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับ อยากแต่งรถหล่อๆแบบนี้เดี๋ยวปีโป้ดูแลให้ครับ